พอที่นี่เขาเริ่มเกิดตลาด เราก็เริ่มมาได้ใช้เข้าออกและหลังจากนั้นก็เริ่มมีการเก็บเงินทางเข้าออกแล้วได้ทำให้ประชาชนเดือดร้อน กี่ปีน่าจะประมาณ3 ปี 3 ปีได้
ก็คือจะเก็บเฉพาะคนที่ไม่ได้มาตลาดคนที่
ใช่ใช่ครับ
เฉพาะขาออกตลอด 24 ชั่วโมง
ตลอด 24 ชั่วโมงเลยตลอด 24 ชั่วโมงเลย
คือมันจะมีพนักงานที่มาคอยเก็บ
เขาจะมีตู้เขาจะทำตู้ เป็นเก้ แล้วมีไม้กั้นเพื่อให้คนจ่ายค่าผ่านทาง ครับ
วันนี้ที่ออกมาเนี่ยเราอยากเรียกร้องอะไรบ้างครับอยากให้หน่วยงานรัฐหรือว่ามีการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไง
ก็คืออยากให้หน่วยงานรัฐนะ สามารถเปิดทางสาธารณะให้เราได้ เอาสิ่งกีดขวางที่อยู่บนทางสาธารณะออกให้เราหน่อย เพื่อให้เราสามารถใช้ทางสาธารณะนี้ได้นะครับคืออยากให้รัฐช่วยอำนวยความสะดวก เปิดทางสาธารณะเพื่อให้ประชาชนได้สามารถใช้สัญจรนี้ได้นะครับ
ครับขอบคุณครับ
พร้อมยังครับ เอาพร้อมมองกล้องแล้วครับ
มันคืออย่างนี้ถ้าจะให้ทางสำนักที่ดินออกมารังวัดเนี่ยมันต้องมีคำขอ ทำเป็นคำขอเข้ามาเราจะได้ส่งเจ้าหน้าที่ออกมา
อันนี้
ไม่เป็นไรย้ายที่ให้ก็ไอ้ค่าใช้จ่ายไม่เป็นไร
ชื่อ พอโอนเปลี่ยนชื่อมันโอนไม่ได้เนื่องจากเจ้าของเก่าเนี่ยดำเนินคดีอยู่ในขั้นตอนล้มละลาย
ใช่ใช่
ล้มละลาย
อ่า
ด้วยนะครับ
คือต้องบอกก่อนนะที่เนี่ยพี่น้องประชาชนเนี่ยเดือดร้อนเยอะมากเพราะนั้นเป็นชุมชนใหญ่แล้วแถววัดนาวงอะไรก็ออกมาด้านนี้หมด นะครับแต่ถ้ามัวแต่มาเก็บ10 บาทอยู่อย่างเงี้ยผมถือว่ามันเอาเปรียบประชาชนซึ่งก็ต้องขอบคุณทางเจ้าของตลาด นะครับที่ไปพบผมนะในสัปดาห์ที่แล้วแต่เมื่อเราไปพบแล้วผมก็บอกว่าเรื่องนี้เขาก็บอกว่าเขาขอ อนุญาตรถไฟถูกต้องในการเปิดทางนะครับเอาก็เปิดทางรถไฟอนุญาต30 ปีนะครับแล้วทางเขาก็บอกว่าเนื่องจากว่าพี่น้องประชาชนเนี่ยผ่านไปโดยที่ไม่ได้แวะซื้อของทำให้ตลาดเขาเนี่ยไม่มีรายได้แล้วทางตลาดก็มีรายจ่ายที่ต้องจ่ายเพราะว่าไปซื้อมาจากบริษัทที่ดินอีกทีหนึ่ง นะเพราะนั้นเขาก็จำเป็นเขาอาจจะใช้ลงทุนไปเสียดอกเบี้ยอะไรเขาก็เลยจำเป็นต้องปิดเพื่อเอาเงินจากส่วนนี้เอาไปช่วยเหลือในส่วนที่ตลาดจะเดินไม่ได้ ผมก็บอกว่าไอการตลาดเดินไม่ได้กับการจะเอาเงินส่วนพี่น้องเดือดร้อนเนี่ยต้องแยกกันให้ถูก นะก็ให้แยกกันให้ถูกเสียนะฮะการตลาดคุณก็ต้องมีการตลาดที่ดีนะจะดึงคนเข้าไปยังไงนะแต่ตอนนี้เมื่อคุยกันแล้วนะฮะทางเจ้าของตลาดก็อ้างว่าเขามีพรรคพวกนะฮะก็เอ่ยชื่อมาแต่ผมอนุญาตไม่เอ่ยชื่อคือว่าแนะนำอย่างนั้นอย่างนี้นะฮะแล้วในที่สุดแทนที่จะลงเอยโดยการที่ว่าอารมณ์มารวยกันก็กลับหนักขึ้นไปอีก นะฮะมาปิดนอกจากปิดแล้วเก็บตังค์แล้วก็ยังมาเก็บตังค์ยูเทิร์นอีก ซึ่งสิ่งเหล่านี้มันไม่น่าเกิดขึ้น นะมันยิ่งสร้างความเดือดร้อนให้พี่น้องประชาชนเดือดร้อนเยอะเราจำเป็นวันนี้ก็เลยเชิญหน่วยงานเกี่ยวข้องนะไม่ว่าจะเป็นทางนี้ทางที่ดินท่านเจ้าก็ส่งลงมาแล้วนะทางไฟฟ้าน้องก็มาด้วยตัวเองแล้วทางแผนที่ต่างๆทางหัวหน้าช่างผมก็ลงมาแล้วเดี๋ยวทางไฟฟ้าน้องขยับเสาสองต้นเข้ามานะเพียงนะพอขยับเสาสองต้นมาทางที่ดินในส่วนฝั่งนี้หมดปัญหายืนยันว่าเดี๋ยวเราจะแก้ปัญหาเร็วสุดรถลงสะพานมาเลี้ยวขวาออกนี่ได้เลยรถเข้าด้านนี้ออกไปนู่นได้เลยนะใช้เส้นนี้เส้นเมนเลยเดี๋ยวเราเคลียร์สิ่งสกปรกปฏิกูลตรงนี้ให้ดีแล้วก็เดี๋ยวจะปรับผิวการจราจรตรงนี้ให้ดีนะครับก็จบแก้ปัญหาส่วนทางด้านตลาดเดี๋ยวรังวัดทางนี้ทางที่ดินก็จะรีบรังวัดให้จบ ภายใน15 วันเราลดแบบไว้15 วันให้เร็วที่สุดแต่ต้องประสานหน่วยเกี่ยวข้องนะครับแล้วพอเสร็จแล้วเราก็ได้รู้แนวชัดเจนว่าจากสะพานเนี่ยล่นไปกี่เมตรนะที่ดินที่เขาอ้างว่าเขาติดสะพานเลยเนี่ยเขามีสิทธิ์แค่ไหนอันนี้ก็ต้องเอามาว่ากันในแง่กฎหมายอันนั้นไม่เป็นไรพี่น้องประชาชนไปสะดวกก่อน